อ่าสวัสดีค่ะอามาต่อค่ะต่อต่อต่อ นี่ อันนี้เกรดดินมาใส่รอบที่สี่ จากที่ลากขึ้นมาสามครั้งใกล้จะมิดแล้ว อันนี้ ลากขึ้นมาแล้วเต็มผานแล้วจ้ะ ขูดขึ้นมาเต็มผานแล้วจ้ะ กลบมิดไหมจ๊ะกลบมิดไหมจ๊ะ มิดสิมิด เอาให้มิดเอาให้มิดอย่าให้เสียชื่อนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ ไปเจอสวยงาม ปิดมิดแล้วจ้า หัวหน้าหัวหน้าทำได้ เพื่อนน่ะเพื่อนน่ะ โอ้ ก็ธรรมดานี่แหละค่ะ เนี่ย เป็นทางแล้วเป็นทางแล้ว โอ้ โอเคโอเค โอเค perfect perfect อยู่เหลืออีกนิดเดียวเหลือตรงนี้อีกนิดเดียวตรงนู้นเป็นถนนหมดแล้วค่ะ เนี่ยเป็นถนนหมดแล้วเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยถ้าได้ บทด้วยนะคะ อาจจะพึ่งว่า ดีเลิศเลยแหละ แต่ก็เนาะเรา เรา เราทำในส่วนที่เขาจ้างเรามาเกตนี่ก็ ตรงนี้ให้ดีที่สุดเอาไม่เป็นไร ในเมื่อไม่ได้บทก็ไม่เป็นไรแต่เกรดให้พี่น้องประชาชนได้เดินเหินสะดวกก็ เจ๊พึ่งกับหัวหน้าโจยินดี มีงานไหนเรียกใช้ได้นะคะ ทีมงานเรืองแสงจ้าหัวหน้าโจยเองจ้าหัวหน้าโจยเป็นคนขับเองจัดเองเลยจ้า ให้แต่บอกเนื้องานล่วงหน้าจ้ะบอกเนื้องานว่าแบบไหนแบบไหนก็เดี๋ยวหัวหน้าท่านจัดเอง ท่านก็มาอีกแล้วอีกครั้งหนึ่งอันนี้คือรอบที่ห้านะครับ รอบที่ห้าเอามาดึงมาปิดกันอีกแล้ว นั่นค่ะโอเค โอ้ย เอฟ ซี ตัวน้อยนนนั่งไกลๆนน เอฟ ซี ตัวน้อยไอ้ยไอ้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  เอฟ ซี ตัวน้อย เอฟ ซี ตัวน้อยอยากมาชมหัวหน้าโจร โอ้ยฝนจ้าอย่าเพิ่งมานะจ๊ะ คอยก่อนนะจ๊ะ รู้จ้าว่ามืดมาแล้วแต่อย่าเพิ่งมานะจ๊ะเพราะยังไม่เสร็จเลย ขอจิกอีกข้างหนึ่งก่อนนะจ๊ะเนี่ย จิกมาตัวจิกมาถั่วนั่นละ ป๊าดอืออืองัดขึ้นมา งัดขึ้นมา อืม ปาจิโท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  อืบอืบอืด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  โอ้ เก่งเหมือนกันนะเนี่ยเจ้ายักษ์ใหญ่เนี่ย เจ้ายักษ์ใหญ่นี่เก่งเหมือนกันนะเนี่ยนั่นน่ะนั่นน่ะ นั่นน่ะ เอ้ย ยักษ์ใหญ่ ยักษ์ใหญ่ มาละ มาละ จิกมา นั่นกลบแล้วจ้ากลบแล้วกลบแล้วกลบมิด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 ดี เป็นไงล่ะ มิดแล้วจ้า มิดแล้ว สวย โอ้ย ขออนุญาตนะจ๊ะ คลิปนี้ขออนุญาตชม คุณหัวหน้าสักหน่อยนะจ๊ะ มิดแล้วจ้า เอ้ย พวนนะพวนนะพวนนะ โอ้ย perfect แล้วล่ะค่ะ perfect แล้ว โอ้ย กีตาร์กับผู้นางอยู่เทิงรถกับบ่ฮ้อนบ่หยังติลูก คือบ่ลงมา เอ้ย อยากให้ไปย้อนดูอ่า before กับ after จังเลยค่ะ ทุกคนค่ะ ตอนเจ๊พึ่งเห็นตอนแรกเจ๊พึ่งบอกว่า อุ้ย มันตกใจเลยนะ เพราะว่ามัน มัน มันลึกแรงนะ แต่หัวหน้าท่านก็เก่งเนาะ ท่านลากดินมาใส่ได้ เอ้ย ขออนุญาตเด้อจ้า ขออนุญาตชม ชม เอ่อ หัวหน้าเด้อจ้าเด้อ <laughs> เจ๊พึ่งขออนุญาตชม มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว รอบนี้มิดไหม รอบนี้มิดไหม จัดว่ามิด จัดว่ามิดลากมาเต็มใบผาน ยักษ์ใหญ่สู้ตายครับ ยักษ์ใหญ่สู้ตาย เอาสิ เอาสิ ลากเข้ามา ลากเข้ามา เดินเข้ามา ยาวมา ยาวมา ยักษ์ใหญ่มาปาปากยัดเข้ามาเลย เอา เอา ลากมา มิดครับ มิดครับ มิด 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 เหลือซ้ายนิดหนึ่ง ซ้ายนิดหนึ่ง ซ้ายมือเจ๊พึ่งนิดหนึ่ง นิดเดียว นิดเดียว ยาว ยาว ยาวมา ยาว นั่นนะ จบครับ จบแบบสวยงามแล้วครับ จบแล้ว โอเคครับ จบสวยแล้วครับ จบสวยครับ before after ดูย้อนหน้าย้อนหลังได้เลยนะคะ เนี่ย ปาด โอ้ย เป็นยังไงคะ งามแล้วไป ถึกตากรรมการยังครับถึกตากรรมการหรือยัง มันน่ะ โอ้ย พี่น้องจ้า ตอนนี้เอากระบะเข้ามาได้แล้วเด้อ ทีมงานเรื่องแสงมาทำให้แล้วเด้อจ้าเด้อ เขาออกสวนได้แล้วจ้า แต่ถ้าฝนมาอีกก็บ่แห้งดอกว่าค่ะ บ่ฝนบ่แห้งดอก ให้มันออกไปตามขางจิกขางเอาไว้ก็น่าจะไปมาได้จ้ะ นั่นเพิ่นไปตั้งลำมาอีกรอบนึงแล้ว ปื๊ดจิโท มา มาเลย มาเลย นั่น เตรียมสิจ๊ะ เตรียม เตรียม เตรียมรูด เตรียมรูด เจ๊เพิ่งมองเห็น เอฟ ซี ตัวน้อยตบมือด้วยนั่นน่ะเฮ้ย เออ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  เออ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  มาแล้วจ้า ยักษ์ใหญ่อ้าปากลากดินมาแล้วจ้า นั่นแหละ ซ้ายมือเจ๊พึ่งจ้า เหลือนิดหน่อยจ้า โอ้ ว้าวว้าวว้าว นั่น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  นั่นไปซ้ายแล้วจ้ะไปซ้ายแล้วจ้ะมิดแล้วจ้ะครบแล้วจ้ะครบแล้วพอใจแล้วพอใจแล้วจัดแล้วจัดแล้วจัดโอเคค่ะสวยงามเลิศหรูค่ะ เนี่ย เนี่ย เชื่ออย่าง เอฟ ซี จ๋า มันก็น่าลุ้นไหมล่ะเจ๊พึ่งก็ยังลุ้นเลยว่าหัวหน้าท่านจะทำยังไงโอ้โห จากหลุมที่เจ๊พึ่ง เดินเมื่อกี้เนี่ย หายไปแล้วจ้า หายไปแล้วขออวนอวยนะคะขออวนอวยหัวหน้านิดหนึ่งนะจ๊ะ อย่าถือสาเจเนอะ เจ๊ก็พูดอย่างนี้แหละ ไม่หรอกเพราะว่าเห็นตอน before น่ะมันมันลึกแรงเนาะเออแต่ตอนนี้ก็ปกติดีแล้วจ้า เอามาเลยจ้ามาได้จ้า ค่อยๆมานะคะมาได้ค่ะไปเลยจ้าไปได้จ้า <laughs> นี่ไปได้แล้วค่อยๆไปเด้อค่ะเดี๋ยวล้มรถบัส มอไซค์นำ เนี่ย เนี่ยเห็นปะ เห็นปะ โอ้ย โอ้ยมิตรรักทั้งหลายจ๋า เส้นเอ่อเส้นทางเนี้ย ถามว่าโหดไหมโหดตอนเจ๊เห็นอะโหดไหมโหดแต่เจ๊ก็คือ เราเราไม่รู้หรอกว่าหัวหน้าท่านจะ วางแผนอะไรของนางนะแต่ ก็ได้ลุ้นน่ะ เพราะตามปกติเวลาเขาไปทำถนนหรืออะไรแบบเนี้ยเจ๊พึ่งไม่ค่อยไม่ค่อยได้ไปกับเขานะ เราก็อยู่บ้านทำหน้าที่ของเราไปอย่างนี้นะมีรอบเนี้ย ที่เจ๊พึ่งคิดว่ามันมันมันโหดจริงแต่ หัวหน้าท่านทำได้นี่เห็นไหมกลับมาอีกแล้วรอบหนึ่งจ้า รอบนี้ก็จะกลบข้างๆมา สวยงามอารามเท สวยงามอารามตาจังเลย สวยจ้าสวยจ้า มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว ยักษ์ใหญ่อ้าปากลากดินกลบมาแล้วจ้า ความสวยจะบรรเจิดหลังจากนี้มามามา ยักษ์ใหญ่มาเลยยักษ์ใหญ่มาเลย เอ้ย ยักษ์ใหญ่ไม่ใช่ยักษ์เล็ก ยักษ์ใหญ่ เนี่ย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 โอ้ย เอฟ ซี ขาดูข้างหลังสิดูข้างหลังของรถเกรเดอร์สิ ดูสิ ปาด ที่โท ปะจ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 ะ เนี่ย เออ เนี่ย นั่นน่ะเห็นไหมเห็นไหมคะข้างหลังน่ะข้างหลังมันสแมนแตนแล้วค่ะสแมนแตนมากแล้วข้างหลังอ่ะดูได้แล้วรถปิกอัพเข้าได้นะคะ สวยแล้วค่ะสวยแล้วสวยมากแล้ว ก็น่าจะประมาณนี้เดี๋ยวไม่ใช่เหรอ <laughs> ว้าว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 เนี่ยเนี่ย นั่นน่ะ ดูสิ สวยยังคะสวยยัง สวยแล้ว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  โอ้ ยักษ์ใหญ่ ยักษ์ใหญ่เก่งมากยักษ์ใหญ่ เนี่ยเห็นไหม เอฟ ซี จ๋าเห็นไหมเห็นไหมบอกแล้วว่าถ้าชมช่องเจพึ่งน่ะไม่มีพลาดจะได้เห็นการทำงานของหัวหน้าจรอยแบบละเอียดยิบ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 ลูกตาแล้วจ้า เนี่ยสวยยังสวยยังถือว่าจัด จัดว่าสวย ถือว่าจัดจัดว่าสวยแบบไหนดอกดู เอฟ จี เอฟ ซี จ๋า ไอ้พูดเองก็งงเองเด้อจ้ะ แต่ก็ เรียบร้อยสวยงามตามท้องเรื่องเนาะโอ้ยใครถูกใครใครดูดูแล้วว่า ถูกตากรรมการนี่กดไลค์กดแชร์ให้เจ๊พึ่งด้วยนะจ๊ะฝากช่องด้วยนะหัวหน้าจร CATซิ่งจ้า ถ้าถูกถูกใจให้กดไลค์ถ้าถูกใจต่อไปอีกก็ขอให้กดแชร์นะคะเอ่อกดกระดิ่งกด subscribe ไว้ให้ด้วยนะคะ subscribe ค่ะไม่ใช่สับตะไคร้อี <laughs> พอได้หัวเราะได้จ้ะเด้อขำๆค่ะขำๆยามยามบ่ายแล้วยามบ่ายแล้วบ่ายแก่ๆแล้วจ้าโอเคค่ะเอ่อเปรมฤทัยเอ่อขอจบคลิปเพียงแค่นี้ขอบคุณทุกคนในการติดตามนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ